สวัสดีค่ะ พี่ปูเป้ค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาชิมนี่เลย ราเมนหมูผัดซอสเผ็ดสไตล์เกาหลีนี้ของโออิชิอีทโตะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ โซเดียมก็ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ อันนี้ก็คือว่าพี่เป้สั่ง เซเว่น Delivery มานะคะ ก็คือเวฟมาเรียบร้อยแล้ว ราคาก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนี่ แกะชิมกันเลยดีกว่า ว้าว หืมหน้าตาน่าทานไหมนี่นะคะ กลิ่นออกเค็มๆขึ้นมานะ ก็จะเป็นหมูผัดซอสเผ็ดสไตล์เกาหลีนะนี่ มีแครอทก็มีผักกาดให้นะคะ อันนี้คือเส้นราเมน ห้าสิบห้าบาทนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเรามาชิมเลยดีกว่าเนาะ ชิมหมูก็ดีกว่า หมูก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าแข็งกระด้างเลยนะคะ รสชาติหมูก็ อืม ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะ มันจะเป็นที่ตัวซอสด้วย เดี๋ยวนะ ลองชิมเส้นแล้วก็เคล้ากับซอสให้มันชัดๆเลยนะ นี่ เท่าที่ชิมเส้นมาเมื่อกี้นะคะ เส้นก็คือโอเคนะ คือสัมผัสของเส้นอะกินแล้วโอเค แต่รสชาติก็คือเข้าปากไปครั้งแรกคือสัมผัสแรกคือรสหวานเลยนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆนะ เอาเป็นว่าคือมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วกัน มันไม่ใช่ซอสเผ็ดแบบ แบบที่ใครอยากกินแบบเผ็ดจัดจ้านอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นเผ็ดเล็กๆ ออกแนวหวานๆ มีเค็มนิดๆ อะไรอย่างงี้นะคะ อืม อืม ผักอร่อยอ่ะ ผักมันยังกรอบ มันนิ่มแล้วก็กรอบอ่ะ เออ มันคือมันอร่อยนะผัก กล่องนี้ก็คือสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เป้คือไม่น่าเกลียดนะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากกินอะไรที่มันเผ็ดแบบจัดจ้าน เหมือนเผ็ดแบบบะหมี่เผ็ดอะไรอย่างนั้นนะ อันนี้คือกินแบบได้เรื่อยๆ รสชาติก็คือค่อนข้างกลมกล่อมนะคะ ถ้ายังไงใครสนใจก็หาซื้อชิมกันนะที่เซเว่นนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท นี่กับราเมนหมูผัดซอสเผ็ดสไตล์เกาหลีของโออิชิอีโตะ ถ้าไงพี่เป้ขอตัวไปทานต่อให้หมดก่อนนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย